สวัสดีครับ ข่าวกีตาร์ห้าทุ่มวันนี้ดีๆนำเสนอที่สุดเลย เพราะมีกีตาร์ซึ่งทำคลอดเองกับมือเลยนี่ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็น กีตาร์ที่ ทำเยอะที่สุด ตั้งแต่ทำช่วงกีตาร์ห้าทุ่มมาแล้วกันตัวนี้นะครับ ใช้เวลานานเหมือนกัน 2-3 อาทิตย์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมได้ body เปล่าๆมา body เป็น body ไม้ MAHOGANY นะครับ คอ MAHOGANY fingerboard เป็น rosewood นะครับ สวยทีเดียวครับ ทรง Les Paul แต่มันจะบางกว่า Les Paul ธรรมดา นะฮะหน้านูน แล้วก็หลังก็ นี่ครับ บางกว่าปกตินิดนึง มีเจาะช่อง Les Paul ช่อง Floydrose มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาแต่ตัวเลย พวกฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเนี่ย ก็ซื้อมาใส่เองเลือกช็อปทีละอย่างละอย่างเลยครับ ตั้งแต่ลูกบิด ชุดคันโยก switching ทั้งหมด อุปกรณ์ไฟฟ้าปิกอัพนะครับ ก็เลยคิดว่าทำยังไงให้มันแบบ สุดๆไปเลยเจ๋งๆในทางทำเสียเวลาแล้วทำให้มันดีๆไปเลย นะครับ ก็เลยใส่ชุดคันโยก Floydrose นะครับ แล้วก็ชุด pot ชุดอะไรพวกนี้ก็ใช้ของตัวใหญ่หมดนะ ปิกอัพตัวล่างเป็น Duncan นะครับ Seymour Duncan รุ่น JB ส่วนตัวบนนี่แปลกตามาก นี่ดูให้ดู ตัวบนมันเป็นปิกอัพเขาเรียกกันว่าเป็น Sustainer นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีสวิตช์มาใหม่ 2 ตัว นี่เดี๋ยวผมให้ดู สวิตช์2ตัวข้างล่าง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Les Paul ตัวนี้จะแปลกกว่า Les Paul ปกติปกติข้างล่างจะมีอีก volume กับโทน แต่นี้ไม่ใช่ มันเอาไว้ใช้ volume กับโทนร่วมนะครับ แล้วก็มี สวิตช์ตัวบนนี่ เอาไว้เปิดปิด Sustainer ปิกอัพ Sustainer ตัวล่างเอาไว้เลือกโหมด Sustainer นะครับ ว่าเสียงธรรมดากับเสียง harmonic นะครับมาลองเสียงกันดีกว่า เดี๋ยวนะครับลองเสียง clean กันก่อนนะครับ clean ตัว neck ครับ ตัวผสมนะครับ ตัว bridge นะครับ Duncan JB เอาละคราวนี้มาถึงเวลาที่มันจะแผดเสียงแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงแตกกันนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวล่างนะครับ คันโยกยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เสียง ยังจูนอยู่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดู Sustainer ครับ เปิดสวิตช์ Sustainer นะครับ นี่ไม่ได้ดีดแล้ว มันก็จะดังมันเรื่อยๆครับจนกว่าแบตเตอรี่จะหมด หรือเราจะมือไปจับมันสายไว้ทั้งหมด ก็ปล่อยเข้ามา เนี่ยอีกโหมดหนึ่ง อันนี้เป็น harmonic mode นะครับพอปิด ก็เป็นเสียงธรรมดา เนี่ยแหละครับกีตาร์โหยหวนของแท้ตัวนี้โหยหวนมากเลยใครที่สนใจนะครับกีตาร์ดีๆแบบ หรืออยากดูเทคนิคกีตาร์อย่างเงี้ยก็ติดต่อกันมาได้นะครับใน Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ของกีตาร์5ทุ่ม นะยังไงติดตามกันกดติดตามกันไว้ครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาโชว์กันอีกนี่ข้างหลังก็มีตัวใหม่ยังไม่ได้ test เลยเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะรอดูคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ